สวัสดีจ้าอ้ายแซมพ้นรูปรอ
น้องแนมคนสวยรับสายบอ
แม่นละจ้า
กำลังเฮ็ดหยังอยู่น้อ
กำลังเว้าโทรศัพท์กับอ้ายแซมจ้าจ้า
หืมจังแม่นเราคักน้อเจ้ามาหาอายในเด้อมื้อนี้เด้อ
อยู่หม่องใดละอ้าย
อยู่บ้านมั่งมีสีสุขเด้อน้องลาเด้อมาเบิ่งเพิ่นจุดบังไฟ บูชาขอน้ำฝนจากทางทันเทว่าพญาแถนปีนี้เพิ่นมีบังไฟลานพร้อมของทีมงานศิษย์หลวงซ่าอายมาหอดฐานจุดบังไฟเพิ่นแล้วกำลังยืนอยู่ข้างๆผู้ถือตอกของทีมงานศิษย์หลวงซ่าอย่าลืมเอาสุดเปียกฝนอยู่บ้านโน่นคูนมาให้อายในเด้อตั้งแต่ปีกายแล้วก็เจ้าอย่าลืมบอกลุงไปเอาน้ำให้งัวล่ะ
บ่ลืมดอกจ้า
อายย่างอ้อมฐานหาสัญญาณโทรบอกคนดี มื้อนี้หมู่บ้านมั่งมีจูดบังไฟ ถวายพ่อพญาแทน เหมือนดังทุกปี ขอน้ำฝนบ่ให้ขาดแคลนเทลงมาไหลนองทั่วแดนให้หมู่บ้านเฮามีน้ำทำกิน สิบสี่นาฬิกา หรือว่าบ่ายสองย้อนย้อนบังไฟลานของสาอำพรหางปลิววอนวอนข้างควันเครื่องบิน เฝ้ามาเนี่ยเป็นหยังมาเบิ่งซุ่มยังสีกระดาษจนวิน กว่าจะถึงพื้นดินแจแด่บอกว่าสองห้าสามสี่ บังไฟ ผ่านตั้งว่าหลายบัง คันแม่นเจ้าหลงทาง พยายามถามรถไอติม ปิยะสุดขอบฟ้ากับแมวป่าซุ่มไหลจนอิ่ม ละอองดาวเท่ากำกะเขาวินกำลังจะบินลูกแก้วอีสาน นั่งอยู่หน้าฐานตอนนี้สัญญาณพอสิเว้าได้ คันฮอดแล้วอย่าเฝ้าไปไล่ เมื่อให้อายหอมก่อนจังมา ใต้ห่มกะยอมใบพวมเจ อยู่ซื่อหน้าทานแถวแถวทีมงานน้องการจังกอดคอกันไล่แอดเทวดา ฮัลโหลน้องแนมคนสวยหอดใสแล้วเนาะ
น้องแนมหลงทางอยู่แถววิไลเกษตรตัวอ้าย
เจ้าหอดหันแล้วเจ้าเลี้ยวขวาเข้ามาเด้อน้องหลาเด้อมาน้ำตางเส้นทางฝ่ายยะทานอุ่นทีละช่วงหลงทางคือหอดอายบ่
คือฮอดคือฮอดตัวอ้าย
คือหอดซ้ำใดเนาะ
คือฮอดซ้ำบักแข้งกลมกับน้องฟ้าพุ่นละอ้าย
อายก็คือหอดเจ้าซ้ำใส่เจริญกับคนเมียสวยพุ่นละอย่าตัวอายเด้อ
อีหลีอีหลีบ่ตัวบ่ตัวตัวอ้าย
บัง ไฟ ผ่านตั้งว่าหลายบัง คันแม่นเจ้าหลงทางพยายามถามรถไอติม ปิยะสุดขอบฟ้ากับแมวป่าซุ่มไลจนอิ่ม ละอองดาวเท่ากำกะเขาวินกำลังจะบินลูกแก้วอีสาน นั่งอยู่หน้าฐานตอนนี้สัญญาณพอสิเว้าได้ คันฮอดแล้วอย่าเฝ้าไปไล เมื่อให้อายหอมก่อนจังมาน ใต้ห่มกะยอมใบพวมเจ อยู่ซื่อหน้าทานแถวแถวทีมงานน้องการจังกอดคอกันไล่แอดเทวดา
อ้ายแซมคนรูปหล่อ
น้องแนมคนสวย
ใส่ละอ้ายทีมงานน้องการนั่น
นั่นเด้เพิ่นกำลังนั่งกินขวในบักขามอยู่ข้างต้นกระยอม
คือมีแต่พูดตุหลูตุหลูทะละอ้ายป่านน้องกับเฮาเนาะ
ฟังแต่ซื้อบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นหยังล่ะน้องลาเพิ่นเกิดอยู่บ้านดินแดนมั่งมีสีสุขตัว หุ่นเพิ่นก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะจังไดเจ้าก็รักษาหุ่นเด้อใจเพิ่นตุลูตุลูคือเพิ่นเด้อพาเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวปลา
ไปที่ละอ้าย